5 ท่านวดหน้าให้หน้าเด็กที่ทำได้ทุกเช้าค่ะ วันนี้เราจะมานวดหน้าโดยใช้นิ้วของเรานะคะ กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้หน้าเด็กนะคะ ก่อนอื่นเราจะใช้น้ำมันที่เหมาะกับผิวหน้าอย่างเช่นน้ำมันอาร์แกนนวดนะคะ warm oil เลยค่ะ ที่นิ้วนะคะ ที่มือเราเลยนะคะ ใช้ประมาณ 1-2 หยดนะคะ
ก่อนอื่นเราจะ warm oil แบบนี้ก่อนนะคะท่าแรกเราจะใช้ นิ้วโป้งนะคะคลึงเบาๆใต้คางค่ะและเราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดึงจากคางไปสู่ข้างกกหูค่ะ ปลายนิ้วนะคะดึงออกจากข้างแก้มไปข้างกกหูค่ะเราจะใช้สันนิ้วชี้นะคะดึง รวบอย่างนี้เลยค่ะและลงมาที่บริเวณคอด้วยค่ะ เราจะใช้ปลายนิ้วค่ะนวดขวางบริเวณหน้าผากแบบนี้แล้วลูบลงมาบริเวณ ที่คางแล้วก็ที่ไหล่ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็น 5 ท่านะคะที่คุณสามารถทำได้ทุกเช้าเพื่อกระตุ้น ต่อมน้ำเหลืองและทำให้หน้าคุณเด็กค่ะและอย่าลืมหาผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนมาใช้ร่วมกับการนวดหน้าด้วยนะคะ